นะครับ สวัสดีครับ พบกับผมเซียงแฮกนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ไปตกปลากันครับ ที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ ดูซิวันนี้ว่าจะได้ปลามาทำอาหารหรือเปล่าครับ อุปกรณ์ของเราก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับวันนี้ก็จะเอาไปทำอาหารกินนะครับ เสบียงของเราก็เตรียมพร้อมแล้วครับผม เจอกันที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิครับ ตอนนี้ก็ถึงคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิแล้วนะครับผม อากาศก็วันนี้แดดแรงครับ ลมก็เย็นอยู่ครับ สบาย อากาศแจ่มใสครับ จะไปกางเต็นท์กันต่อครับ อ๋อเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับผม นี่ก็วันนี้ก็ได้เหยื่อนะครับ เป็นไผ่เขียวนะครับ เราก็จะมี นี่ครับเป็นผสมนมแมวครับ เราจะมีเหยื่อเก่าครับที่เหลือจากคราวที่แล้วนะครับ ก็มัดใส่ถุงไว้ก็จะเอามาใช้ก่อนนะครับ เบ็ดของเราก็นี่ครับ เป็น สองตัวนะครับ สองคันครับวันนี้ เป็นใช้เบ็ดตะกร้อเบอร์ห้านะครับ ตามนะครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่า เหยื่อพร้อมแล้วครับ ก็จะไปโยนกันแล้วนะครับ ปลาไม่กลัว ระหว่างรอปลากินเหยื่อนะครับ วันนี้เราก็จะมาหมักเนื้อกินครับ เป็นเนื้อ กระดูกอ่อนนะครับ ซี่โครง <laughs> เป็นซี่โครงครับซี่โครงหมูแล้วก็เป็นเนื้อแดงครับ จะหมักกันนะครับ อันนี้ก็นี่ครับหมักบ้านๆครับ เป็นกระเทียมครับ กระเทียมพริกไทยเนาะ หมักแบบบ้านๆนะครับ ใช้กระเทียมแล้วก็พริกไทยครับ วันนี้ก็ลืมซื้อน้ำตาลมาครับผม พอใส่ผงนัวลงไปนิดหน่อยนะครับผม เติมเกลือไปนิดหน่อยครับ ก็เติมรสดีลงไปครับ ครับขยำให้เข้ากันครับผม อากาศวันนี้ก็ ลมรินนี่ครับเย็นสบายครับ ผมจะแรงนิดนึงครับ บรรยากาศนะครับคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิครับ วันนี้ก็แดดดีมากเลยครับ น้ำก็ขึ้นอยู่นะครับช่วงนี้น้ำขึ้น วันนี้เอาเบ็ดมาสองคันนะครับ คันสีฟ้ากับคัน สีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้ แต้มแรกครับผม นี่ครับหลุดเลยครับมาถึงฝั่งครับ สองครับผม ปลาขาวครับ แต้มที่สามครับ ปลานิลน้อยครับ สายอยู่ตามนิดนึง สายพอทอดครับ เราประกอบไฟกันนะครับผมนี่ เป็นถ่านไร้ควันครับ ซื้อมาถุงละยี่สิบห้าบาท จะก่อนะครับ ที่ว่าจะก่อติดไหมครับผม เรามาทำน้ำจิ้มนะครับผม แบบบ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่งครับ นัวครับ น้ำปลาลงไปครับ เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยครับ มะนาวครับ นะพี่น้อง สุกแล้วครับ นี่ครับนี่น้ำจิ้มแบบบ้านๆนะครับพริกผง มะนาวน้ำปลาครับ นี่ครับฉ่ำๆเลยครับ กินกับบรรยากาศนะครับข้างคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิครับ อืม ครับครับ ครับ ฉ่ำๆเลยครับ น้ำจิ้มพริกผงนะครับ เอากะกินข้างบรรยากาศครับวันนี้ก็ เริ่มครึ้มนะครับ นี่ครับ อืม อืม อร่อยมากครับ ครับนี่ครับ แซ่บๆเลยครับเนี่ย ย่างร้อนๆได้แค่สามตัวนะครับ ตายไปแล้วครับสองตัว อีกตัวหนึ่งปลานิลนะครับยังรอดอยู่ก็จะเอา จะเอาไปปล่อยครับ เรียบร้อยครับ ครับผลงานครับสองตัว กลับบ้านแล้วครับ ข้าวเหลือครับให้ เจ้าถิ่นครับ ข้าวเหนียว อีกก็ให้ปลาไป ตัวหนึ่งแล้วนะครับ ก็พวกกระดูก กินจะกลับอีก ครับ